ครับ คุณศักนา โอเคครับคำถาม
มาค่ะ
แรงบันดาลแรงบันดาลใจในการสร้างเวที Miss Wellness World อะครับ เริ่มต้นมาจากอะไรครับ แล้วก็เวทีนี้มันแตกต่างจากเวทีอื่นยังไงบ้างครับ
ค่ะ แรงบันดาลใจคือเชื่อว่าในปัจจุบันนี้นะคะ wellness อะค่ะเป็นเป็นสิ่งที่ เป็นเป็นสิ่งที่เพื่อทุกคนไม่ใช่แค่บางคนนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ ทุกคนเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างดีแล้วก็มีความสุขดังนั้นเนี่ยในเวทีนี้ที่เราเองแตกต่างจากเวทีทั่วๆไปก็คือว่าเรามีคอนเทนต์ในด้านของ wellness ที่เราอยากจะ สร้างการรับรู้แล้วก็ให้คนมีความเข้าใจในเรื่องของ wellness ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นเวทีที่เราอยากจะเห็น ผู้เข้าประกวดเห็นนางงามของเราเป็น wellness ambassador เป็นคนที่ สามารถที่ เป็นคนที่มีความรู้ในด้านของ wellness เป็นคนที่ มี passion ในในในเรื่องของ wellness และไม่เพียงแค่นั้นสามารถที่จะส่งต่อในสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจและเป็น role model ให้กับคน เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ ค่ะ
และครั้งนี้ครับมันเป็นการจัดประกวดระดับอินเตอร์ครั้งแรก แล้วประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับกับการจัดประกวดครั้งนี้
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่าเราจัดในประเทศไทยมาแล้วสองครั้งแล้วเราก็เห็นจริงๆว่า คอนเทนต์ของเราก็เป็นประโยชน์แล้วก็ความรู้ของเราก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจกับหลายๆคนที่ได้ กลับมา ใช้ชีวิตแล้วก็ ดูแลตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็เป็นกระบอกเสียงได้มากยิ่งขึ้นเราก็อยากเห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเท่านั้นก็มีความตื่นเต้นที่จะเห็นความ อิมแพคในด้านของ wellness เนี่ยจะไปได้ทั่วโลกค่ะ
คุณพิลาวันครับ
ค่ะ
ครับผมเทรนด์ wellness กำลังมาแรงในประเทศไทย มีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองยังไงบ้างครับกับเทรนด์ช่วงนี้ครับ
โอเค ก็อย่างนี้ค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ wellness กำลังเติบโตโรงพยาบาล หรือว่าคลินิกความงามหรืออาหารเสริมทุกอย่าง หรือ การบริการทุกอย่างปรับตัวเป็น wellness หมดเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจัด Miss Wellness World and Miss Wellness World Thailand เนี่ยเป็นจุดสำคัญมาก ๆ ที่เราได้รวบรวม เค โอ แอล ด้านความรู้ด้านสุขภาพมารวมกันไว้ในที่เดียว เรียกว่าเราอ่ะเป็นน่าจะเป็น first mover ที่เป็น เจ้าเดียวที่ใหญ่ที่สุดในการที่จะรวมอินฟลูเอนเซอร์ด้านความความความงาม wellness และทุกอย่างเข้ามาอยู่ในที่เดียวกัน ทีเนี้ยการทำแบบนี้ค่ะ เราไม่ใช่แค่ว่าจะเป็นการแค่เป็นกระบอกเสียงในด้านความรู้เท่านั้น แต่เรายังสามารถงัดกลยุทธ์ในการตลาดออกมา เพื่อให้น้องนางงามที่ผ่านเวทีเราทุกคนนะคะ สามารถที่จะไป พี อาร์ หรือว่า ไปทำคอนเทนต์ต่างๆ ให้ตอบโจทย์ การขายของเราในนางงามเราไม่ได้ไลฟ์ขายทั่วไปแต่เราให้ความรู้ไปด้วย มันก็เลยทำให้เวทีของเราอะค่ะ ฝึกน้องให้มีความแตกต่าง ดังนั้นผู้ประกอบการทุกคนเลยนะคะที่มาใช้บริการ เค โอ แอล หรือว่า Influencer แล้วก็ Ambassador ของเราเนี่ยจะเห็นจุดต่างในการทำคอนเทนต์แน่นอน แล้วก็จะสร้างกระแส แล้วก็สามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ของคุณแน่นอนเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจัดเวทีนี้ค่ะ นอกจากจะทำให้เวทีเนี่ยเป็นเป็นเป็นกระบอกเสียงด้าน wellness แล้ว เรายังเป็น key สำคัญมาก ๆ ที่จะผลักดันเรื่องราวต่างๆ ของบริการของทุกคนไปอยู่
แสดงว่ามองเห็นความสำคัญในการประกวดนางงามแบบนี้การประกวดนางงามกับ
ค่ะ ค่ะ
wellness มันจะคู่ไปกันยังไงดีครับ
จริงๆ การไปคู่กันเนี่ยมันง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันคนเสพเรื่องของความงามอยู่แล้วจริงไหมคะ
ครับ
เรื่องของ wellness ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามจะงัด แต่ว่าเวทีของเราอะค่ะ พอเรามี Key Opinion Leader ที่สามารถจะเป็นกระบอกเสียงได้แล้ว การ P การ พี อาร์ หรือการ Present ไม่ใช่แค่บอกว่าของเราดีนะ แต่เราสามารถที่จะ educate คนให้มีความรู้ด้านนั้น ดังนั้นเนี่ยแบรนด์ต่างๆ ที่มาใช้บริการเราอะค่ะ หรือว่าแบรนด์ต่างๆ ที่เลือกน้องเราไปใช้อะได้คำได้การ พี อาร์ ที่ดีแน่นอน เพราะว่าน้องเรามีความรู้ด้าน wellness และสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านสินค้าของคุณได้ทุก segment เลยค่ะ
ถามอีกนิดนึงครับกับ
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมวันนี้ที่มันเกิดขึ้น รู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มันจะเป็นยังไงต่อกับกิจกรรมต่อๆไปของการประกวดครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็สำหรับตัวปุ่นเองนะคะ ในฐานะโปรดิวเซอร์เนาะแล้วก็ในฐานะ Creative Director ของกองประกวด Miss Wellness World นะคะ ก็อยากให้มองว่าเรื่องของ Wellness เนี่ยเป็นเรื่องสุขภาพและความงามที่ไม่ได้เป็นเรื่องของแค่ความรู้หรือสาระเพียงอย่างเดียว วันนี้เราต้องการทำให้สาระความรู้มาคู่กันกับ Entertainment ก็คือนางงามนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ยืนยันได้เลยว่า Miss Wellness World เนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะคะ อย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าอย่างที่เห็นนะคะ วันนี้เองที่เกิดกิจกรรมเกิดขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราผนวกผสมผสานทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความงาม วัฒนธรรม การท่องเที่ยว เรารวมไว้ที่นี่หมดแล้วนะคะ กับกองประกวด Miss Wellness World แล้วก็ Miss Wellness World Thailand ด้วย
กิจกรรมที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรที่แบบน่าสนใจน่าติดตามบ้างไหม
ว้าวมากๆนะคะ ก็คือว่าจริงๆวันพรุ่งนี้เนี่ยเราร่วมกับแบรนด์ชั้นนำนะคะของประเทศไทยนั่นก็คือแบรนด์ฟินาเล่ในการเดินแบบชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบนะคะ รวมถึงการที่เราจะเดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำปางนะคะ ถึง สี่วันสามคืนนะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่เชียงใหม่และลำปางหรือภาคเหนือของประเทศไทยเรานะคะ ก็คือมีความ wellness มากๆ อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ด้วยวัฒนธรรมที่ดีงามรวมถึงการท่องเที่ยวที่จะฮีลใจทุกคนได้แน่นอน นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราเองก็จะกลับมาที่กรุงเทพนะคะ แล้วเราก็จะทำการประกวดรอบ final นะคะ ที่ โรงละครคาลิปโซ เอเชียทีคนะคะในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
น้องโก้ครับในฐานะ เค โอ แอล อยากจะแบบผลักดันเรื่องโซเชียลยังไงกับ Miss Wellness ครั้งนี้ไหมครับ
อ๋อโอเคครับโก้นะครับก่อนอย่างแรกนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณศักุณาโรจนพานิชนะครับ Managing Director ของ Miss Wellness World นะคะ Organization ที่ให้โอกาสอันดีกับโก้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อคุณขุนนะครับ แล้วก็คุณมดนะครับที่ให้โอกาสนะครับ แล้วก็ที่มีวิสัยทัศน์อย่างดีเยี่ยมนะครับว่ามีการนำนางงามนะครับขึ้นสู่ระดับโลกนะครับ Wellness เนี่ยเมื่อมันเป็นเทรนด์แล้วเนี่ยผู้ที่จะเป็น ambassador ได้ดีที่สุดย่อมไม่ไม่ห่างจากนางงามแน่นอนนะครับและนางงามเป็นอะไรที่ global อยู่แล้ว ในความเป็น wellness ของนางงามเนี่ยมีทั้งความสวยความฉลาดนะครับ และก็ empowerment นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโก้ถึงอยากให้ทุกคนนะครับมาติดตาม Miss Wellness World นะครับในตลอดการประกวดเนี่ยในกิจกรรมที่มีจากนี้ไปนะครับ เป็นการ empower empowerment ของเอ่อน้องๆนางงามแต่ละชาตินะคะอยากจะอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนับสนุนเอ่อนางงามที่เต็มไปด้วยสติปัญญา ความสามารถ นอกจากความสวย ในด้านของ wellness เนี่ยความสวยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือจะเห็น diversity ในหมู่ผู้ประกวดของเราอืมไม่ใช่สวยอย่างเดียว ไม่ใช่ฉลาดอย่างเดียว มีทุกชาติพันธุ์นะครับ ก็อยากให้เห็นความเปิดกว้างนะคะ ขอให้ปีหน้าเข้ามากันประกวดกันมาก ๆ นะครับ และขอให้ทุกคนใส่ใจกับสุขภาพตัวเอง well-being ของตัวเองนะครับ โดยผ่านการชมการประกวดนางงามครับ
น้องจอยครับ
ทางด้าน
น้องจอยครับในฐานะตัวแทนประเทศไทยรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเป็นตัวแทนประเทศในการชิงมงครั้งแรกครับในของ Miss Wellness World
ค่ะถ้าถามว่าชิงมงไหมจอยไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่กับการที่เราต้องคิดว่าเราประกวด ไม่เอาเอาไม่ได้เอาใจของเราไปอยู่กับการประกวด เพราะจอยคิดว่าจอยไม่สามารถทำได้ ถ้าฉันต้องชนะจะต้องแข่งอยู่ตลอดเวลาจอยคิดว่าการใช้ใจลงไปทำค่ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อไหร่ที่เราใช้ใจลงไปทำเราจะทำได้อย่างเต็มใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และจะออกมาแบบคุณภาพที่ดีสำหรับจอยเวที Miss World World และ Miss Wellness และ Miss Wellness World Thailand นะคะ ไม่ใช่แค่หน้าตา แต่คือในเรื่องของ mindset body mindfulness ข้างในค่ะ ในเรื่องขององค์ความรู้ด้วย ไม่งั้นถ้าหากว่าเราไม่มีองค์ความรู้มีแต่ความสวย หรือว่ามีแค่ performance เราก็จะไม่สามารถส่งต่อในเรื่องราวของ wellness ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นทูตสุขภาพได้อย่างเต็มเต็มเปี่ยมค่ะ นี่คือสิ่งที่จอย recommend
ครับ
มากๆ
อยากให้ฝากเวที Miss Wellness World ครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากเวที Miss Wellness World เป็น first edition เลยนะคะสำหรับเวทีนี้ก็เชื่อว่าเวทีนี้จะเป็นกระบอกเสียงที่ดีให้กับคนทั้งโลกได้เห็นถึงศักยภาพของนางงามทุกท่านนะคะ แล้วก็ ผู้ประกอบการ wellness ทั้งหลายที่ มีทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนี้ที่จะช่วยกันผลักดันให้คนได้มีความรู้ความเข้าใจใน wellness และสุดท้ายทุกคนก็จะมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็ มีสุขภาพที่ดี แล้วก็มี longevity นะคะ
ดีครับ โอเคครับอ่ะขออนุญาตมองกล้องก่อนนะครับไอ insert จาก insert แป๊บนึงนะครับมองกล้องนะครับ